สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับช่อง Iamnee Story ช่องนี้นะคะนีจะมาพูดแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนพยาบาลที่อเมริกาว่าเป็นยังไง ตั้งแต่เริ่มต้น ไปจนถึงเรียนจบ แล้วก็เรามาดูกันว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะตัดสินใจมาเรียนพยาบาลอย่างที่นีเรียนไหมนะคะ โดยตอนที่แล้วเนี่ยนีได้บอกว่ากะว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับการสอนสมัคร เรียนพยาบาลใช่ไหมแต่ว่าความจริงแล้วมันมีอยู่ประมาณ 2 หัวข้อที่นีอยากจะพูดถึงก่อนที่เราจะข้ามไปสมัครเรียนพยาบาล ซึ่งในคลิปเนี่ยนีก็จะพูดเกี่ยวกับก่อนที่นีจะเรียนพยาบาลเนี่ยนีเรียนอะไรมาบ้าง แล้วก็อีกอันนึงนีก็จะพูดเกี่ยวกับ ภาษาอังกฤษเราจะต้องอยู่ระดับไหน เราถึงจะมาสมัครเรียนพยาบาลได้เนาะนี่ว่าอันนี้มันค่อนข้างสำคัญใช่ปะ ก่อนที่เราจะแบบเฮ้ยโอเค เรียนพยาบาลอะไรเงี้ยถ้าภาษาเราไม่แข็งแรงพอเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ใช่ปะโอเค มาเริ่มกันเลย ก่อนที่เรียนพยาบาลเนี่ยนี่เรียนอะไรมาบ้าง คือ1เนี่ย เรียน ESL ESL ก็คือ English as Second Language เพราะว่าด้วยความที่นี่มา student visa ก็คือ F1 ใช่ไหมเราก็ต้องสมัครมาเรียนภาษาอังกฤษ แต่ว่าความจริงแล้วการเรียน ESL ที่เนี่ยมันมี 2 แบบ นั่นก็คือแบบฟรี กับแบบเสียเงิน โอเค ก่อนอื่นแบบฟรีเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับคนที่เป็น student visa เพราะว่ามันไม่มีเหมือนพวก attendance ที่แบบมาเช็คเราว่าเราไปเรียนตามที่ ข้อกำหนดวีซ่าได้บอกไว้ไหม แต่ว่าแบบเนี้ยมันสำหรับคนที่เป็น resident หรือว่าคนที่ไม่ได้ จะต้อง strict กับการที่เรา จะต้อง เก็บชั่วโมงให้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมไอ้แบบเนี้ยคือเราสามารถหาได้ทั่วไป อย่างเช่นเรา search เลยว่า search ใน Google เลยว่าfree ESL class เนี่ย แล้วก็ตามด้วยรัฐที่เราอยู่มันก็จะมีขึ้นมาเยอะ โดยส่วนมากจะเป็นตามพวกโบสถ์หรือว่าตามพวกมหาวิทยาลัย ดังๆ ที่เขามีคลาสช่วยเหลือ คนที่เป็นพวก immigration อะพวกนั้นอะคนพวกนั้นเขาจะได้มาเรียนภาษาอังกฤษฟรีกับพวกคลาสพวกนี้ แต่ว่าคลาสพวกเนี้ย มันจะไม่ดีอย่างก็คือแบบ คืออย่างเราอะภาษาอังกฤษเรามากลางๆใช่ป่ะบางครั้งพอเราไปเรียนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายมาก มันง่ายเกินไปจนเราแบบ เรารู้สึกว่าเราเสียเวลาไง มันก็อาจจะแบบไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอยากจะเรียนมากหรือว่าไม่ได้ทำให้ภาษาอังกฤษเราดีมากขึ้นโอเค เราอาจจะได้ speaking skill คือเราเจอคนต่างชาติเยอะใช่ปะเราก็พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยอาจจะเป็นการ เขียน หรือว่าการอ่านอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีเนื้อหามันก็อาจจะง่ายเกินไป ก็เลย คิดว่าตรงนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับเด็กที่จะไปเรียน มหาลัย คือมันไม่เหมาะกับเด็กที่เตรียมตัวที่จะเข้ามหาลัยว่างั้น แล้วก็แบบที่2เนี่ยมันจะมีก็คือแบบเสียเงิน ก็คือนี้ก็คือมาแบบเสียเงินก็คือ ESL class พวกนี้มันก็จะ มีแบบโรงเรียนที่เป็นเหมือนโรงเรียนของระดับมหาวิทยาลัยกับเหมือนสถาบันสอนภาษา ตอนแรกนี้มาก็คือมาเป็นสถาบันสอนภาษาก่อน คือเราก็หาข้อมูลใช่ป่ะว่าสถาบันไหนมันน่าเชื่อถือ เราก็สมัครอันนี้ไป แล้วก็ไปสมัครวีซ่า พอผ่านปุ๊บ เรามาเรียนเนี่ย เราก็สามารถ transfer ไปที่โรงเรียนของที่เป็นระดับมหาวิทยาลัยได้ เพราะ 1 โรงเรียนสถาบันสอนภาษา มันค่อนข้างความรู้สึกนี้นะมันค่อนข้างจะเล่นเล่นมากกว่าเรียน แต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนสอนภาษาที่ระดับมหาวิทยาลัยเขาจะค่อนข้างเข้มงวดกว่าไง แล้วก็ครูก็ค่อนข้างจะแบบเอาใจใส่เด็กมากกว่านะ ในความรู้สึกนี้ แล้ว อีกอย่างคืออย่างที่สอง ค่าใช้จ่ายถูกกว่ากัน มากมากไหมก็คือถูกกว่า เพราะว่ามันหน่วยกิตมันด้วยความมันอาจจะเป็นพวกมหาวิทยาลัยของรัฐบาลไงมันก็จะถูกกว่าสถาบันสอนภาษา แล้วก็ ในส่วนตัวนี้เนี่ยก็คือเคยเรียนที่โรงเรียนที่เรียกว่า Lagodiya Community College มันก็จะมีแบบที่เป็น weekday กับ weekend นี่เคยเรียน weekend มานะ นี่ชอบ แต่มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เพราะมันเน้นการ speaking conversation อะไรพวกนี้มากกว่า นี่ก็เลยย้ายมาเรียนพวกที่เป็น แบบ full time ของจันทร์ถึงศุกร์ไง อันนั้นก็จะเป็นเด็ก ค่อนข้างที่เรียนเพื่อ จะเข้ามหาวิทยาลัยซะมากกว่า skill ก็คือฟังพูดอ่านเขียนเหมือนทั่ว ๆ ไป แต่ว่า ครูของแต่ละ skill เนี่ยมันก็จะไม่ใช่คนเดียวกัน แล้วก็การบ้านเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะการเขียน เราก็เขียนไปตามที่ครูให้หัวข้อมาใช่ปะแต่ว่ามันจะ ยากหรือง่ายอ่ะขึ้นอยู่กับครูคนนั้นนะว่าเขามีมุมมองในงานในการเขียนของนักเรียนแต่ละคนยังไงนะเพราะว่าอย่างที่บอกคือนี่เคยเรียนสถาบันสอนภาษาเราเขียนแบบนี้ แต่พอเราไปเรียนพวก community college เราเขียนแบบนี้แต่ครูกลับไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องค่อยๆปรับตัวไป ซึ่ง เอาจริงเลยนี่รู้จักพี่คนหนึ่งนะเขาเรียนที่ลาโกเดียเนี่ยมาตั้งแต่เลเวล2จนเลเวล10แล้วนี่เข้าไปเนี่ยอย่างที่บอกคือภาษากลางๆใช่ป่ะแต่ดันสอบ placement test ของเขาได้เลเวล9เลยเหมือนเราเด้งปุ๊บไปที่เลเวล9เลย แล้วเราก็เจอพี่เขา แล้วเราก็ค่อนข้างอึ้งว่าเฮ้ยภาษาเขาแบบสุดยอดมากคือแบบ จากตอนแรกที่เคยรู้จักพี่เขาตอนที่เรียนสถาบันสอนภาษานะคือพี่เขาเหมือนพูดก็ไม่ค่อยได้ อ่านก็ไม่ค่อยได้ เขียนก็ไม่ค่อยเก่ง แต่พอมาเจออีกทีเนี่ย พี่แบบทำไมพี่เก่งขนาดนี้พี่เก่งกว่าหนูอีกนะอะไรประมาณนี้คือยอมรับพี่เขาเลย แล้วก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยพอมาถึงแล้วอะอยากจะให้ transfer ไปเรียนพวก community college ดีกว่า เริ่มตั้งแต่เลเวลระดับล่างๆ อย่างเช่น 2 3 4 เนี่ย มันจะเหมือนช่วยสร้างพื้นฐานให้เราเก่งทางด้านภาษาที่ค่อนข้างเป๊ะมาก อย่างนี้นี่ได้ไปเรียน <laughs> ไม่ใช่ไปเรียน ไปเรียนเลเวล 9 เลยใช่ปะแล้วมันแบบบางครั้งเราก็จะแบบ เฮ้ยมันภาษามัน advance เกินไปในความรู้สึกเราอะเรายังแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอยากจะขอลงไปเลเวล 8 ได้ไหมเลเวล 7 ได้ไหมอะไรเงี้ย แต่คือด้วยความตอนนั้นอะเรียนไปครึ่งหนึ่งแล้วไง ก็เลยไม่เอาดีกว่าสู้ๆต่อไปอะไรเงี้ย สรุปมามันก็ผ่านคลาสนะ แต่ว่าความมั่นใจของเรามันอาจจะไม่ได้แบบเด้งปุ๊บไปที่ 100%ไง มันอาจจะแบบยังมีเหมือน จุดบางจุดที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราสามารถ improve ได้มากกว่านี้นะ เนาะก็เลยโอเค พอเรียนจบ ESL class แล้วเนี่ย เราก็ควรจะไปเรียนคลาสที่เรียกว่า TOEFL ต่อ เพราะว่าไอ้คลาสเนี่ยคะแนน TOEFL อ่ะ มันสำคัญในการยื่นเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยสำหรับ international student เนื่องจากว่าเหมือนเขาก็ต้องดูใช่ไหมว่าโอเค ภาษา you แข็งแรงพอไหมที่จะมาเข้าเรียนมหาวิทยาลัยของฉันใช่ไหมแต่ปริญญาตรีเนี่ยพูดเลยว่าเขาเอา TOEFL ไม่สูง อย่างของ Hunter เนี่ยมันจะเอาประมาณ 60 หรือ 70 เอง จากเต็ม 120 มั้ง ซึ่งตรงเนี้ยนี่ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเราเรียน ESL มานานระดับหนึ่งเนี่ย เราสามารถสอบ TOEFL ตรงเนี้ยได้คะแนนที่ค่อนข้างโอเคแน่นอน ถึงแม้ว่าถ้าเราทำแล้วแบบมันไม่ได้เยอะหรืออะไรเงี้ยเราสามารถไปลงเรียนเพิ่มได้อีก แต่โดยส่วนตัวนี้นะนีไม่ได้ใช้ TOEFL ยื่น เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่าทำไมนีถึงโชคดี <laughs> ไม่ต้องใช้ TOEFL นะ โอเค ต่อไป ที่นีอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเรียนอีกอันหนึ่งเนี่ย ก็คือเพื่อนๆควรจะเรียน Medical Terminology โดยส่วนตัวนี้ไม่ได้เรียน แต่ว่านีรู้สึกเสียใจว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่เรียน จะมาพูดเลยว่า Medical Terminology เนี่ย ที่คลิปที่แล้วก็ได้เกริ่นไปนิดนึงเนาะว่ามันค่อนข้างสำคัญมากสำหรับคนที่จะเรียนทางด้าน medical field ไม่ว่าจะเรียนสาขาไหนก็ตาม ถ้า you ได้ประสบการณ์ได้ความรู้ได้พื้นฐานจากคำศัพท์พวกนี้ไปนะ โอ้โห เข้าไปเรียนปุ๊บ อ่านหนังสือจะ get ขึ้นมาก ๆ เลย ไอ้ตรงเนี้ยอย่างที่บอกมันก็จะมีทั้งแบบฟรี แล้วก็เสียเงินอีกนั่นแหละ แบบฟรีเนี่ยคือ Google อีกเหมือนเดิมเข้าไปเลย free Medical Terminology แต่ตรงนี้เราไม่ต้องใส่เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องใส่ city เพราะว่าส่วนมากจะเป็นถ้าฟรีเนี่ยจะเป็น online class ที่นีแนะนำก็คือเว็บแรก เว็บแรกก็คือของ Coursera อันนี้เดี๋ยวนีจะลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะว่ามันน่าสนใจแล้วก็เราสามารถเข้าไปสมัครได้ที่ไหน นีจะพูดคร่าวๆก็คือเว็บไซต์เนี่ยมันจริงๆมันมีหลายหลายอย่างให้เราเรียนมากก็คือหนึ่งในนั้นก็เป็น medical terminology แล้วก็ด้วยความที่ตรงเนี้ยมันสำคัญคนก็มีเรียนเยอะ แต่มันเป็นออนไลน์ไง พอมันเป็นออนไลน์ใช่ปะเราก็อยู่บ้านเราก็เรียนได้ ตอนนี้โควิดมาโอ้โหอยากจะแนะนำให้เรียนแบบสุดๆเลย ของ Coursera เนี่ยจะเรียนประมาณ 6 อาทิตย์ ไม่นานเนาะเขาจะมีแบบเป็นเหมือนเขาเรียกว่า syllabus syllabus ก็คือตารางเรียน ให้เราว่าเฮ้ย week แรกเรียนอย่างนี้ ต้องทำการบ้านอย่างนี้ week ที่2เรียนอย่างนี้ แต่ก็อีกนั่นแหละ มันก็อยู่ที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนิสัยหรือการปรับปรุงตัวการจัดตารางของตัวเอง ถ้าเราสามารถอยู่กับตารางพวกนี้ได้เราก็จะจบภายใน6 week อันที่ 2 เว็บไซต์ที่ 2 ก็คือedX เขาเรียกกันว่า edx.org คือ edX นั่นแหละ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมว่าเราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สมัครเรียนได้ที่ไหน เว็บนี้เนี่ยนะมันก็จะเป็นคล้ายๆ Coursera แต่ว่าอันนี้นีเคยเรียน แต่นีเรียนmedical terminology หลังจากที่นีเข้าพยาบาลแล้ว ตอนนั้นรู้สึกจะเรียนประมาณตอนปี 3มั้งเพราะว่าปิดเทอมไง ก็เลยว่าง ก็เลยอ่ะเรียนหน่อย แล้วก็แต่แบบนี้นีเสียตังค์ทีหลังเพิ่มเพื่อให้ได้ certificate ไอ้คลาสเนี่ยนะมันอย่างที่บอกมันก็คล้ายๆของ Coursera ก็คือมีเป็นคอร์ส syllabus ให้เราว่า เราตามไปนะว่า week แรกเราจะเรียนอะไร week 2เราจะเรียนอะไร ถ้าเราอยากได้ certificate เราจะต้องสอบให้ถึงคะแนนตามที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็โอเค มันทำให้นีรู้ว่า เฮ้ย เออว่ะ จริงๆ ฉันน่าจะเรียนอันนี้ตั้งแต่แรกแล้ว มันจะทำให้ฉันแบบฉลาดขึ้นมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออมาเรียนทีหลังมันก็ไม่เสียหายอะ่ะ มันก็ถือว่าเราเพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูน skill ของเราไปในตัวเนาะ จากนั้นเอออย่างที่บอกคือมันมีแบบฟรี อันนี้ก็คือฟรี แล้วก็แบบเสียเงิน แบบเสียเงินมันก็แค่เราจ่ายเงินเพื่อที่จะอัปเกรดจากที่ฟรี online class เป็นแบบได้ certificate พอเราเรียนจบเขาก็จะ mail certificate นั้นมาให้เรา เราสามารถใช้ certificate นั้นอะหรือว่าบางเว็บไซต์อย่าง edX อะเราสามารถใช้เขาเรียกว่าอะไรเครดิตการเรียนจากคลาสนั้นอะ transfer ไปที่มหาวิทยาลัยได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเช็คก่อนว่ามหาวิทยาลัยนั้นอะมันรับไอ้เครดิตจากเว็บไซต์นี้หรือเปล่า อันนี้นีไม่ได้ transfer อะไรเลย เพราะว่ามันเราไม่ได้ใช้ไง เราแค่มาเรียนเพราะว่าเราอยากจะให้เราฉลาดขึ้นนิดนึงอะเนาะ โอเคจบแล้วสำหรับสิ่งที่นีเรียนมาก่อนที่นีจะเข้าไปเรียนพยาบาล หัวข้อต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับ ภาษาเราต้องแข็งแกร่งแค่ไหน เราถึงจะเรียนพยาบาลได้ มันก็พูดยากใช่ไหมมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็มีหลายความคิดนะเนาะ ในความคิดเห็นของนีเนี่ย ถ้าคุณอยู่ประมาณ intermediate กับ advanced คือประมาณเนี้ย คือไม่ต้อง perfect คุณเรียนได้แน่นอน เพราะว่าการที่เราเข้าไปเรียนแล้วเนี่ย คือ skill ทุกอย่างเราจะพัฒนาไปในตัวโดยที่เราไม่ได้แบบเฮ้ย ฉันจะต้องเครียด ฉันจะต้องเอาให้ได้นะ ถ้าคุณมีความสามารถในการผ่าน ESL class มาแล้ว ได้คะแนน TOEFL มาแล้ว สมัครเข้าเรียนมาแล้วเนี่ย มันก็จะ มีอะไรที่เราไม่คาดฝัน ใช่ป่ะ เพราะเอ้ยเราก็ต้องเก่งระดับหนึ่งแล้ววะเราถึงเข้ามาถึงได้ขนาดนี้ แต่เมื่อเราเข้าไปเรียนจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้ที่ยากที่สุดสำหรับนีเนี่ยนะก็คือการเขียน เพราะการเรียน bachelor คือปริญญาตรีพยาบาลที่เนี่ยงานเขียนค่อนข้างเยอะ ก็คือเราต้องเขียน report ในการ เวลาเราไปฝึกงานเราต้องเขียน report ใช่ไหมส่งครู เราต้องเขียน report ในเว็บไซต์ เวลาเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่พวกข้อมูลของคนไข้อะไรเงี้ยไปให้ครูตรวจ บางวิชามันก็จะเป็นเหมือน intensive writing คือเราต้องเขียน paper อย่างเช่นทำ research เกี่ยวกับ community ที่ตัวเองอยู่ เพราะว่าตอนนั้นเรียน public health เราก็ต้องเหมือนออกไปสำรวจ community ของเราว่ามันเป็นยังไง จากนั้นเราก็มาเขียนประมาณ 50 หน้า หรืออะไรนี่แหละ คือแบบ หนาขนาดนี้ reference เยอะมาก APA style เราจะต้องรู้ตรงนี้ แต่ว่าไออันนั้นอะช่วงที่เราเรียนปีแรกๆอะครูเขาจะไม่ค่อยเคร่งเท่าไหร่ พอเราผ่านตรงนั้นมาแล้วมันจะมีอีกวิชาหนึ่งที่เหมือนเป็นเชิงๆแบบ APA โดยเฉพาะอะเราก็จะเรียนรู้ตรงนั้นมากขึ้น นี่ก็เลยอยากจะขอบอกทุกคนว่าไม่ต้องกลัว ภาษาไม่ได้แบบว่าเก่งมาก ไม่ได้เป๊ะมาก เราเรียนได้แน่นอน เพราะว่าถึงแม้ว่า native speaker นะ บางครั้งเขายังใช้ภาษาไม่ถูกเลยนะเอาจริงๆเรานี่ยังเคยแก้ grammar แก้ grammar ให้เพื่อนที่เป็น native speaker อ่ะ คือแบบเฮ้ย บางครั้งเขาก็มาให้เราแบบนี่ช่วยเช็คนี้ให้หน่อยดิฉันว่า you อ่ะ grammar โอเคมากเลย ซึ่งความจริงแล้ว grammar เราไม่ได้โอเค แต่ว่าเราเหมือนเราใช้บางอย่างทุกวันไง เราก็จะเห็นใช่ไหมว่าเฮ้ยประโยคนี้มันไม่ใช่ว่ะ มันควรจะใช้แบบนี้ปะพอเราบอกเขาไปเนี่ยเขาบอกเออใช่ you รู้ได้ไงอ่ะเราก็บอกไม่รู้เหมือนกันแบบความรู้สึกฉันว่ามันเงี้ยมันถูกนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้เห็นไหมอย่างที่นี่บอก เรามาจาก intermediate จากนั้นเราก็จะกระตึ๊บตึ๊บไปเรื่อยๆ ไปเดี๋ยวไป advanced พอเรียนจบมาปุ๊บ เราก็จะอยู่ประมาณเนี้ย intermediate แต่ว่าเราไม่ได้ perfect เพราะเราไม่ได้จะเรียนเอกEnglish ใช่ไหมไม่ได้จะไปสอนภาษาอังกฤษ แค่นี้ก็โอเคแล้ว คือทำได้แน่นอนสู้ๆ แล้วก็โอเค จบแล้ว อันนี้คือจบของคลิปนี้แล้วเนอะว่ามันเป็นยังไง สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัวเรียนตาม step ที่เราคาดฝันคาดหวังไว้ว่าโอเคทำให้ได้นะทำให้ได้ เรียนไปทีละทีละเล็กละน้อย ไม่ต้องเครียดกับตัวเองมาก นี่มั่นใจว่าเด็กไทยเนี่ยขยัน มีความรู้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะสามารถช่วยคุณให้สามารถมาเรียนพยาบาลอย่างที่นีเป็นได้นะตอนนี้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยนีจะมาพูดเกี่ยวกับภาพรวมของการเรียนพยาบาลตั้งแต่ prerequisite ไปจนถึงเรียนจบแล้วเนี่ยว่าแต่ละปีมันเป็นยังไงบ้าง ก็ยังไงฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามชมช่อง Iamnee Story อันนี้ฝาก subscribe แล้วก็มาดูกันว่าคลิปต่อไปต่อไปเนี่ยนีจะมาเล่าประสบการณ์เป็นยังไงบ้าง ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนมาเรียนพยาบาลกันเยอะๆเนาะ สวัสดีค่ะ